พัดลมจิ๋วพกพาอันเล็กมากๆ ขนาดกำลังดีพกพาสะดวกนะจ๊ะ ปรับได้สูงสุด100ระดับไปเลยจ้าโหลมแรงมากๆ แบตขนาดใหญ่ 3,600 มิลลิแอมป์นะจ๊ะ ราคาเริ่มต้นแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองปะดูกัน เป็นพัดลมจิ๋วพกพาขนาดกระทัดรัดอันไม่ถึงฝ่ามือข้างกล่องเขาเขียนว่า Turbo Fan นะจ๊ะ เพราะเขาแรงมากๆแบบนี้ที่สำคัญน้ำหนักเบาอีกต่างหากจ้า นี่ชั่งให้ดูเลยขีดกว่าเท่านั้นเอง สามารถปรับความแรงได้ถึง100ระดับไปเลยนะจ๊ะ ปรับก็ง่ายๆ กดปุ่มตรงนี้ทีละครั้งจะเพิ่มทีละ25จ้า แต่ถ้ากดค้างแบบนี้จะเพิ่มทีละ1ไปถึง100เลยจ้า มาดูตัวเครื่องใกล้ๆกันต่อ ตรงกลางเขาจะมี LED โชว์สถานะตรงนี้นะจ๊ะ พลิกมาข้างหลังจะมีตะแกรงกันนิ้วเข้าแบบนี้จ้าดิทดสอบให้ดูแข็งแรงจริงๆ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้จ้า กันพัดลมทำงานเอง ส่วนข้างล่างมีกันลื่นด้วยจ้า นี่ครบๆแบบนี้เลยนะ เขามาพร้อมกับแบตขนาดใหญ่นะจ๊ะ 3,600 มิลลิแอมป์เปิดเย็นยาวๆไปเลย และที่สำคัญประกันอีก 3 เดือนจ้า เขามีให้เลือก 3 สีนะจ๊ะ สีสวยๆแบบนี้เลย ใครชอบสีไหนเลือกได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า พัดลมจิ๋วพกพาขนาดกำลังดีปรับได้ถึง100ระดับเลยนะจ๊ะ หัวเป็น Type C ต่างหากราคาเริ่มต้นแค่200กว่าบาทเองโหเย็นฉ่ำๆเลยใครอยากได้นะจ๊ะกดตะกร้าเลย